สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งทางด้านยูทูบละกาตั้งเพจครับกระผมใจนมต้นก้นบอกคนจ่าครับพี่น้องก็อยากรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ พาพี่น้องก็เบิงรถขุดอีก หนึ่งยี่ห้อหนึ่งค่ายครับพี่น้อง XCMG นะครับ XE สองหนึ่งห้า ซี รถจากประเทศจีนนะครับ คันนี้เพิ่งจะประมาณสัก สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าชั่วโมงครับ สี่ร้อยกว่ารถยังใหม่ๆนะครับ มาซอยงานซอยการครับมาช่วยงานที่หัวตะพานนะครับงานลอกหัวอยู่นี่ ทีมงานกลับผมเห็นยังบ่ทันแล้ว ว้า ก็ดีได้อายไส้เพิ่นมาซอยนะครับ อันนี้เพิ่งจะสี่ร้อยกว่าชั่วโมง สำหรับเจ้า XCMG XE สองหนึ่งห้า ซี น้ำหนักนาสิอยู่ประมาณจักยี่สิบสองตันครับพี่น้องคันนี้นะครับ น้ำหนักก็ยี่สิบสองตันโดยประมาณนะครับ รถเลือกอะประมาณจักแปดโตเคเลียสองครับ ไปแท็กแปดสิบ เครื่องอันนี้เป็นเครื่องอีซูครับ ผมไม่แน่ใจรหัสเครื่องครับน่าจะเป็นหก บี จี หนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าสำหรับคันนี้นะครับ ยับไปเพิ่นก่อน <laughs> โอ้ เอา ใหม่ๆครับดูใหม่ๆนะครับสำหรับเจ้า XCMG นะครับมาซอยซานี่เฮา ก็สวดทรงก็สวยงามครับ มาช่วยซานี่ผมอยู่สองคันนะครับที่ ทำอยู่ท่อนล่างนะครับ ห่วยอยู่นี่มีสองท่อนครับ สองท่อนท่อนบนกับท่อนล่าง พาดูมุมนี้ครับ มุมที่ อยู่สูงสูงนะครับปุงกีนี่น่าจะหนึ่งคิวนะครับปุงกีหนึ่งคิวรถประเทศจีนคือกันครับซานี่ตอนนี้ตีตลาดโอ้ เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเหมือนกันนะครับเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ไอ้เจ้า XCMG ตัวตัวขาวนะครับ ผมยังไม่ได้ไปรีวิวเลยนะครับยังไม่ทันได้หอดไปรีวิวจักเถื่อครับตัวขาว ก็รีวิวแต่ตัวเก่าอันนี้ก่อนตัวขาว นิดนึงนะครับ สำหรับเจ้า XCMG นะครับ โดยบริษัทไชน่าแมชชีนครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์สองครับศูนย์หกศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ผู้ใดสนใจก็ร่องติดต่อเบิ่งนะครับ บริษัทไชน่าแมชชีนนะครับ ตอนนี้ บริษัทไชน่าแมชชีนประเทศไทยจำกัดครับพี่น้อง ดูสวดทรงวงเอวนะครับก็สวยงามนะครับ ตอนนี้มันจะตีตลาดแตกเหมือนกันมาด้วยกันสองคันนะครับอู้นี่คันหนึ่งครับ อีกหนึ่งคันน่าจะออกคู่กันมาเลยแหละ น่าจะออกคู่กันมาเลย มีไฟ ไฟบนหัวนะครับไฟบนหัวเก๋ง อย่างดี เอาไฟสุ่มๆอะไฟเตือนนะครับ ตัวเดินอ้าวตัวนั้นตัวนั้นคือมีเสียง คันโน้นมีเสียงนะครับแต่ว่าคันนี้ ไม่มีเสียงตัวเดิน ติดติด โอ้ดูมุมนี้ก็สวยงามครับ มุมนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยๆนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านคำพระนะครับบ้านคำพระ ตำบลคำพระอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับกับรถขุด XCMG นะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้คนนิยมหลายครับ ตอนนี้คนนิยมเยอะเพราะว่า ดาวถูกนะครับ ดาวถูกดาวประมาณสัก สองแสนกว่าบาทครับตอนนี้ น่าจะมีโปรโมชั่นสองแสนกว่าบาทสำหรับ XCMG ตัวขาวก็น่าเล่นนะครับ สี รถไมโครเห็นเห็นแต่สีเหลืองสีเขียวครับ XCMG ทำมาใหม่สีขาว เป็นหจก เอ็ม ดี อ่า ซี ไอ เอ็ม ก็ซื้อมานะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปรีวิว ทางนี้กับท่านใดมา จะขั้นนะครับสำหรับแถวๆอุบลก็มีอยู่แถวๆหนองช้างใหญ่นะครับหนองช้างใหญ่ก็มีแต่ว่ายังไม่ได้เดินทางไปนะครับตอนนี้ก็มาดูรุ่นเก่าก่อนนะครับสำหรับรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ น่าจะใช้ดีเหมือนกันนะครับเป็นเครื่องยีซู ก็ประหยัดเรื่องความประหยัดเนี่ยน่าจะได้โอเค ก็น่าจะสบายสบายอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องหกสูบนะครับ เครื่องหกสูบก็ ดูบุ้งกีใหญ่ดีขนาดครับ ใหญ่มาก เดี๋ยวยางไว้เบื้องขั้นพุ่นครับ อีกหนึ่งคันจอดแล้วฝั่งโน้นนะครับสำหรับอีกหนึ่งคันจอดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ คันนี้เดี๋ยวปีกว่าแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ ปีกว่าใส่ดีเนาะครับเนาะ
ก็ดีอยู่ครับ
XCMG วางดาวสูงบ่
ก็ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ก็
สามแสนเก้า
สมัยนั้นราคายังสูงอยู่เนาะ
ตัวนี้สอง สองแสนห้า
ตอนนี้สองแสนกว่า
แม่น
อันนี้สองแสนกว่าเพราะว่าตอนนี้ราคารถขยับลงนะครับ
อ่า
ราคารถมันขยับลงก็ตั้งแต่ซานี่ตีตลาดก็
เออ
ทุกบริษัทก็ ทำการลดราคาครับ
เออ ตัวนี้ดาว แล้วตะวันออกมาที่แรก
ครับ
สูง
ดาวสูงแน่นอนครับตอนนั้นเนาะ
อ่าสามแสนเก้า
สามแสนเก้าสามแสนเก้าก็จะเท่ากับพวกซานี่ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เท่ากัน
ซานี่สองหนึ่งห้า สองหนึ่งห้า ซี นะครับ Super เอ ซี อี
ครับ
ราคาน่าจะอยู่เท่าๆกันนะครับสำหรับคันนี้ก็
เออ
อ่า XE สองหนึ่งห้า ซี ตัวนี้ยี่สิบสองตันน่าจะใช่นะครับการจำไม่ผิดด้วยพี่น้องเดินนะครับ
แม่น
ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้เป็นเครื่องยนต์ อี ซู อี ซู หก หก บี จี หนึ่งอ่าผมจำไม่ผิดหรือที่หนึ่งนี่แหละประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้งานดีนะครับประหยัดน้ำมันอยู่ โอ้เสียเพิ่นได้สองขั้นคูเลย <laughs> สวยงามครับเงียบเอ้าตัวนี้ตัวเดินคือบ่มีเสียงดัง คันนี้คือย่ำย่ำเดินคือดังตีติด อ่าหรือว่าคันนี้ตัดออกวะ หรือบ่มีแต่แรก
นะครับ
ไอ้ไอ้ตัวเดินมันคือบ่ดังกันคันนี้ เห็นบ่คันตัวเดินมันสิดังติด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 
ไอ้นี่มันคือกี่โตมันซื้อมา
ว่า
มันนิ่ม
ตะกี้มันก็ดังวะ
มันดังมันไม่ค่อยดังด้วยครับนิ่มอยู่
ว่า
ช่วงล่างนี่
ว่า อันนั้นมันมันมีไฟหัวเก๋งไฟเตือนโอ้แต่อันนี้มันน่าจะแตกเนาะนี่เนาะ
อันนี้มันหัก
อันนี้มันแตกครับ คันนี้แตกครับสองคันนะครับสองคันอยู่ด้วยกัน ตัวนั้นเวลากดตัวเดินมันสิดังตีตีห้องก็แคทเลย
เนี่ย
อันนี้ว่ามีเสียง บางคนก็หนวกหูก็เอาออก บาง <laughs> คนก็หนวกหูก็เอาออกครับ นี่คือ XCMG ครับ พาพี่น้องนำเบิงความ โฉมงามนะครับของ XCMG ก็มาจากประเทศจีนเหมือนกันนะครับกับซานี่มาจากประเทศจีนเหมือนกันกับซันเวิร์ด ก็ หลายๆอย่างก็ก็ดีหรอกครับรถจากจีนก็โอเคนะครับนี่คือสองคันเลย XCMG นะครับคันโน้นคันข้างหน้านั้นสี่ร้อยกว่าชั่วโมงนะครับคันนี้ พันกว่าชั่วโมงครับ ขอบคุณพี่น้องที่ตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับนี่คือรถทีมงานมาซอยงานอยู่ที่ บ้านคำพระนะครับอันนี้เป็นงานของกรม อ่าพัฒนา กรมพัฒนา กรมทรัพยากรน้ำครับโอ้ยผมก็ได้ <laughs> โอ้ยหลงครับเอ้า ฝากพี่น้องกดติดตามครับฝากพี่น้องกดติดตามในช่องอุบลดั้มซิ่งครับกระผมใจหนุ่มต้นก็บอกคนจากครับพี่น้องกดติดตามให้เด้อนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับกดแชร์กดไลค์คลิปน้ำเนี่ยนะครับ คลิปนี้กะเสียมลาผ้าจากพี่น้องคือเก่านะครับ โชคดีโชคหมานครับมื่อนี้มือเลขออกครับพี่น้อง วันนี้วันหวยออกนะครับ โชคดีโชคหมานเบิดสุขุทุกคนเด้อนะครับ กะเสียมลาผ้าจากพี่น้องคือเก่านะครับโชคดีมีใช่ มีเงินใส่หลายๆครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ